สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาในหัวข้อแนะนำที่ชูตหน่อย อย่างแรกเลยเราก็ต้องแต่งกายให้เหมาะสมนะครับ เราก็หาเสื้อคลุมมาสักตัวหนึ่งจะเป็นเสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูรทันจิโร่หรือว่าเสื้อคลุมหน้ากากเอ็กอะไรก็ได้นะ คลุมไปนะครับให้มันเท่ๆนะที่ชูตที่จะแนะนำวันนี้นะครับก็เป็นที่ชูตเชือกนะครับหรือ string launcher เองนะครับตอนใช้เนี่ยเทคนิคมันจะเยอะนะเพราะมันสามารถปรับเปลี่ยนมุมได้อย่างอิสระเลยเพราะมันเป็นเชือก Beyblade ที่จะเอามาฝึกชูตนะครับ Shark Scale 450 bit underflat stock combo เลยก่อนจะเล่นหรือก่อนจะแข่งนะครับเราก็ต้องเช็คก่อนนะว่าที่ชูตเราอยู่ในสภาพ 100% หรือเปล่านะครับด้วยการดึงแบบนี้นะครับฟังเสียงนะว่าทำงานได้ปกติดีไหมนะครับแบบนี้เลยนะถ้าพร้อมแล้วก็มาดูท่าที่1เลยจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากสอนนะมันเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับก็ก่อนอื่นก็เอาเท้าชิดกันนะครับแล้วก็ก้มตัวลงไปเอามือจุ่มเข้าไปในสนามเลยนะครับถึงก้นสนามเลยนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็วัดระยะครับวัดมุมนะใช้ความรู้สึกจำมันให้ได้นะครับว่ามันจะอยู่มุมไหนมันจะไปทางไหนนะครับนี่ได้แล้วนะประมาณนี้นะครับเมื่อเริ่มชูตครับดึงครับแล้วปล่อยในจังหวะที่เกือบสุดแล้วค้างท่านั้นไว้ครับเพื่อเป็นการส่งพลังให้ Beyblade ครับท่านี้คือโจมตีไม่พักโจมตีไม่เลิกโจมตีไม่หยุดนะครับจะสังเกตได้ว่าตอนดึงสายนะครับเราก็ต้องดึงขาไปข้างหลังด้วยนะครับเพื่อความมั่นคงในการชูตนะครับท่าที่1ก็ประมาณนี้นะครับต่อมาจะเป็นท่าที่2ครับท่าที่2จะแตกต่างกับท่าที่1มากเลยนะครับก็คือเราจะชักขาไปก่อนครับขาข้างที่เราถนัดนะครับแล้วก็รวบรวมพลังไว้ที่มือที่เราถนัดนะครับจับที่ชูตเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ปรับมุมในการชูตนะครับที่เราคิดว่าจะไปอยู่ตรงนั้นนะครับปรับเสร็จดึงครับนี่ครับแล้วค้างไว้เหมือนเดิมครับ signature คือต้องค้างไว้นะครับเพื่อเป็นการส่งพลังให้ Beyblade นะครับนี่ฮะไปงานแข่งนะครับเจอท่านี้เข้าไปโคตรเท่โคตรหล่อต่อมาจะเป็นท่าที่3ครับท่านี้ใช้กันตั้งแต่เล่น Beyblade ยุคแรกๆนะครับตั้งแต่20กว่าปีที่แล้วนะครับกางขาออกมาแบบนี้ครับให้เหมือนนักซูโม่นะฮะกางขาให้มันขนานให้มันตั้งฉากกันแบบนี้นะครับนี่ฮะแล้วรวบรวมพลังเหมือนเดิมครับที่มือขวาเสร็จแล้วนะครับหงาย Beyblade ขึ้นแบบนี้นะครับท่านี้จะเรียกใช้ท่าไม้ตาย Storm Attack ขึ้นมานะครับใช้กันตั้งแต่ยุคมังกรฟ้าครับเสร็จแล้วดึงครับนี่ฮะแล้วก็ค้างไว้แบบนี้ครับส่งพลังไปครับ Storm Attack ครับตะโกนไปด้วยก็ได้แต่ถ้าเอาไปใช้ในการแข่งนะครับอาจจะผิดกฎนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรครับเล่นอยู่บ้านได้ตัว Beyblade จะควงโจมตีแบบรุนแรงมากๆครับเหมือนท่า Storm Attack เลยนะประมาณนี้ครับที่ชูตเชือกก็มันเหมือนกันนะเนี่ยเป็นไงครับได้สาระความรู้กันไหม